ครับน้องอ้ำอึ้งครับพิธีกรสาวกับปีโปรเจกต์นี้ปี 2568 ผมก็จะลุยทางด้านรอยยิ้มเสียงหัวเราะสาระบันเทิงความรู้ผ่านทางโซเชียลไปทุกแพลตฟอร์มทั่วประเทศไทยนะครับภายใต้บริษัท Johnny Music and Production นะครับส่วนน้องอ้ำอึ้งมาในฐานะพิธีกรรายการภาคสนามในรายการต่างๆคอนเทนต์ต่างๆรูปแบบต่างๆทั้งสาระบ้าบอความรู้รอติดตามเธอได้ทางช่อง Johnny New เข้าเพจ Johnny New นะครับเพจ พิมพ์คำว่า Johnny New นะครับ ศิลปะข่าวสารวัฒนธรรม
ค่ะ
และก็ช่อง YouTube จอนนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่นจะเป็นเสื้อ ผมยืนเสื้อสีดำนะครับจอนนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่นฝากติดตามความน่ารักความสาระความบ้าบอคอแตกของเธอได้
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอ้แน่นอนมาก่อนหมู่ตามที่พี่จอนนี่มอบหมายแจ้งไว้ว่าไอ้มันให้เขาเอาทีวีแบบเคลื่อนเพื่อจะให้เวลาไอ้ตรวจงาน เวลานั้นอย่าให้มัน เอานี่เต็งไว้ในเด้อ กลัวลมมันจะพัดตกอยู่มันสามารถเคลื่อนเวลาเฮายังปาร์ตี้สังสรรค์ยามแลงไอ้ตรวจงานเอาสาย HDMI เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นแหละ
ได้
อันนี้คันนั้น
โอ้
กะเบิ้งน้ำแน่คันน้ำสิเบิดกะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังนะครับ
หอมอีหลีสุดยอดเลยครับ
โอ้มาก่อนครับมาคนที่สองมาแล้วแม่นว่านั่นแม่นบ่ โม โอ้ มาเลยทยอยมา ไปอาบน้ำเนาะ
ครับผม
มาจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะครับในนี้ร้อยเอ็ดอันนี้สี
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปว่างไว้กัน
โอเคอันนี้ศรีสะเกษนะครับน้องอ้ำอึ้งอ่ะเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีรายการที่ฮาฮาสาระนะครับจากน้องๆไอ้ส่วนนี้ก็จะมาในส่วนของดังด้าน production นะครับเดี๋ยวไปเตรียมอันนั้นไว้ถ่ายเลย ไอ้คอมถ่ายเลยนะขางในเลยนะครับส่วนด้านนี้จะมาทางด้านพิธีกรนะครับไอ้นี่น้องๆกับมาในสายตัดต่อถ่ายทำช่างภาพมันนี่แหละครับผมก็รับเข้ามาร่วมงานเยอะมาร่วมงานกันมาสร้างความสุขกันในรูปแบบต่างๆและจะได้จะออกกองถ่าย
ครับผม้
MV เพลงใน part ของเพลงในจะ part ของทาง production นะครับส่วนพิธีกรชายยังรอทุกๆท่านคอมเมนต์มาอยู่นะครับ
ว่าจะเป็นใคร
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 ว่าจะเป็นใครนะครับสำหรับท่านใดอยากเห็นใครเป็นพิธีกรคู่กับน้องอ้ำอึ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ เดี๋ยวกสิมีทั้งซีรีส์ หนังสั้นที่จะปล่อย on air ทุกๆวันนั้นวันนี้จะเป็นผังรายการที่ปล่อยให้ทุกท่านได้ชม
รอติดตามชมเลย
รอติดตามชมเลยนะครับเนาะ
ได้เลยค่ะ
มวลซืนโฮแซวตามสไตล์ความเป็นอีสานบ้านเฮาถ่ายทอดทั้งศิลปะและวัฒนธรรมนะครับหนูละน้องหลาจะได้ฝากเบิ่งความสะอาดหน่อยเด้อ
ได้เลยค่ะหัวหน้า
เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศที่สร้างงานศิลป์ผมนะครับตรงนี้ก็จะบรรยากาศ มันจะเป็น ส่วนนี้เป็นส่วนของถามออฟฟิศกลางน้ำนะครับซึ่งจะเป็นที่ประชุมงานกับน้องๆยามเย็นๆนะฮะ บรรยากาศดีครับ ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนา แต่ก็สามารถที่จะ on air ไปยังให้ทุกท่านเห็นทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ บรรยากาศยามแลงๆตอนเย็นนะครับถ้าวันไหนว่างผมก็จะนัด น้องๆทีมงานต่างๆ ประชุมและก็ปาร์ตี้พูดคุยก็ถึงว่าได้ซื้อทีวีจอแบนว่าสิแบบยกมาตั้ง เสียบสาย HDMI เปิด YouTube แน่เปิด งานในคอมเพื่อให้ลูกพี่ตรวจงานแน่นะครับเนาะครับเร็วๆ ปีนี้ลุกเต็มรูปแบบครับ ทั้งในส่วนของงานเพลง และในส่วนของงาน production รูปแบบต่างๆนะครับ ผมก็จะนำเสนอในน้องๆ ในหลายรูปแบบครับ ก็ทั้งมีทั้งครีเอทีฟมาร่วมงานโปรดิวเซอร์มาร่วมงาน ช่างภาพถ่ายทำตัดต่อผู้กำกับเขียนบทผมรับสมัครจัดเต็มปี 68 ครับ เพื่อรอยยิ้มผมยังเชื่อว่าทุกมื้อนี้คนส่วนใหญ่จะอยู่กับมือถือมากไม่กว่าอยู่กับโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์นะครับผมก็เลยลุยทางโซเชียลเป็นการสร้างความสุขให้กับทุกคนสร้างธุรกิจใหม่กับ โปรเจกต์ใหม่ของผม ลุยเต็มรูปแบบและก็สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะผ่านทางมือถือให้กับทุกๆท่านนี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆกล้องแพนสวยๆมีโอกาสมาเที่ยวสตูดิโอผม มาเที่ยวค่ายเพลงผม มาเที่ยว บริษัท Johnny Music and Production ได้มาพบปะ ศิลปนักแสดงไม่ว่าจะเป็นสาธิตตายต่ำมอเตอร์เวย์น้องอ้ำอึ้งนะครับ เสียปุ๊นะครับ เชนจางแทนกกกล้วยนะครับ เซียงเพ้วเมืองสกลปองจวดนะครับ เดี๋ยวจ๊วด8ได้ดูแน่นอน ปีนี้จ๊วด8เดี๋ยวมาแน่นอนจ๊วด8นะครับเนาะอ่ะกะสิได้มีแนวมวลๆซืนๆให้พี่น้องเขาได้เห็นนะครับอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง หนูไม่เอาเก้าอี้ตัวนี้ยกไปจัดนั่นน้องมันถือแดด เอาตัวนี้ อ้ำอึ้งนะครับ ก็ถือว่าได้ร่วมงานอย่างเป็นทางการประกาศทางนี้เลยครับ ว่าหากเธอหายไปแล้วไม่ใครถามหาว่าน้องอ้ำอึ้งไปไสพี่จอนนี่คือบ่เห็นอยู่ในบริษัทพี่จอนนี่แล้ว ผมตอบไปทางนี้เลยนะครับ ว่าเธอหลวงครับ
กันเฝ้ากันเฝ้าหัวหน้ากันเฝ้ากันเฝ้าเนาะกันเฝ้าอยู่นำกันโดนๆอยู่นำกันโดนๆอยู่นำ
อยู่กันโดนๆอยู่กันโดนๆอยู่กันโดนๆทั้งสาวสวยมากมายความสามารถมีความน่ารักต่อเพื่อนร่วมงาน ผ่านการทำงานผ่านการ ทดสอบงานมา 7 วันแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนิสัยดีเข้ากับเพื่อนๆร่วมงานได้ดี และที่สำคัญเธอมีความเป็นกันเอง รู้จักคิด create งานให้กับผู้บริหารขึ้นมานะครับ เอาครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ปีใหม่นี้ 2568 ขอให้ทุกท่านที่ติดตามผมทุกๆท่านนะครับ ขอจงร่ำรวย ฝากกดติดตามช่องเพจ Johnny New และช่อง YouTube Johnny มือปราบอินดี้โปรดักชั่นเพื่อติดตามรอยยิ้มเสียงเราะต่างๆ มากมาย และพิธีกรสาวสวยน้องอ้ำอึ้งด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กดเลยบ่ครับ
กดเลย stop